เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะเดินสำรวจตรง เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไรวะ เหมือนคล้ายๆกับว่ามีคนปาหินนะ ครับทุกคน นี่เป็นคนหรือว่าเป็นผีนะครับทุกคน เพราะว่ายังหาไม่เจอเลยนะครับทุกคน เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไรวะ เฮ้ย ใครอะ เฮ้ย มึงหายไปไหนวะ เฮ้ย ทุกคน มึงเป็นใครวะ เฮ้ย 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 มึงเป็นใครวะ ออกมา
นอนไม่หลับเกือบทั้งคืนเลยนะครับทุกคน
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนทุกคนเลยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องคนแบกเป้นะครับ ก็วันนี้นะครับทุกคนผมเนี่ยก็ได้มาที่สถานที่แห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งจะร้างมากๆเลยนะครับ จะพูดคำว่าบ้านร้างก็ไม่ได้ แล้วก็จะพูดคำว่า ศาลาร้างก็ไม่ได้นะครับ ไอ้ตรงนี้น่าจะเป็นโรงแบบว่าโรงเชือด งัวควายนะครับ ทุกคน ดูนะครับ อุจจาระ ขี้งัวขี้ควายเยอะไปหมดเลยนะครับ ทุกคน แล้วก็ในบริเวณแห่งนี้นะครับ ทุกคน สาเหตุที่เขาปล่อยร้างเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาอธิบายอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้นะครับเราจะเดินสำรวจดูนะครับว่า ในสถานที่แห่งนี้นะครับโรงแห่งนี้นะครับว่า มีอะไรพิศวงหรือเปล่านะครับ ทุกคน โอ้โหทุกคนแบบว่าร้างสุดๆเลยนะครับ ทุกคน ดูนะครับ ก็ โอเคไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะเดินสำรวจดู รอบๆแห่งนี้เลยนะครับ นี่นะทุกคน ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ข้างๆเนี้ยจะโล่งโจ้งเนาะ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นถังอะไรก็ไม่ทราบนะครับ ทุกคน นี่นะครับทุกคน ก็โอเค เดี๋ยวเราจะ เดินสำรวจ ให้ คงที่ก่อนนะครับ ทุกคนครับ ทุกคนครับก็เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะเดินสำรวจตรง เฮ้ย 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 ทุกคนได้ยินที่ผมได้ยินหรือเปล่าครับ เสียงเหมือนกับว่ามีคนลากเท้าอะไรสักอย่างนะครับแล้วก็ประตูเนี่ย เดี๋ยวเราวิ่งไปดูกันเลย เฮ้ย ทุกคนได้ยินที่ผมได้ยินหรือเปล่าครับ เฮ้ย เฮ้ย ทุกคนเสียงเนี่ยเหมือนกับว่ามีคนลากเท้านะครับ ไม่เห็นมีอะไรเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะตามล่ามันนะครับ เฮ้ย เสียงอะไรวะ ทุกคนได้ยินที่ผมได้ยินไหมครับ ข้างบนหลังคาเนี่ย คล้ายๆกับว่ามีคนอยู่นะ แล้วก็ถ้าจะเป็นคนเนี่ยผมคิดว่าน่าจะไม่ใช่นะสูงขนาดนี้ไม่มีใครขึ้นไปได้หรอกนะครับทุกคน เสียงเนี่ยเงียบแล้วนะครับทุกคน ข้างในก็ไม่มีอะไรนะครับ เสียงเงียบแล้วนะครับทุกคน โอเคครับทุกคน ก็ถ้าเป็นคนเนี่ย น่าจะออกมานะครับ เพราะว่า ไฟฉาย ใหญ่ซะขนาดนี้นะครับสว่างซะขนาดนี้นะครับ ทุกคนครับก็ผมจะเดินสำรวจดูข้างในอีกที่หนึ่งนะครับ ซึ่งข้างในตรงนี้นะครับทุกคน ก็ร้างสุดๆเหมือนกันนะครับ โอ้โห เจอเต็มๆนะทุกคน ตุ๊กแกนะ นี่ โอเคทุกคน มันจะมี3ที่นะครับทุกคนครับ ที่แบบว่า ร้างนะครับ ทุกคนได้ยินที่เสียงเฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย เหมือนคล้ายๆกับว่ามีคนปาหินนะ แล้วก็อีกที่หนึ่งนะครับทุกคน ซึ่งจะเป็นตรงนี้นะ ไม่รู้ว่าเป็นโรงอะไรก็ไม่ทราบนะครับทุกคน นี่นะครับ โรงอะไรก็ไม่ทราบนะครับทุกคน เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ คนแกล้งหรือเปล่าวะ โอเคครับทุกคน ทุกคนครับ ตอนนี้ผมร้อนมากๆเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะหาที่นอนก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าจะนอนตรงไหนดีนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับ น่ากลัวมากๆเลยนะ ผมได้ยินเสียงนะครับ ซึ่งก็คล้ายกับว่า มีคนปาหินนะครับ แล้วก็มีคนอยู่บนหลังคานะครับ แต่ไม่รู้ว่า เป็นคนหรือว่าเป็นผีนะครับทุกคน เพราะว่ายังหาไม่เจอเลยนะครับทุกคน เฮ้ย เอา คล้ายๆมีคนมาตีเพดานนะครับ มันอยู่แค่เอื้อมมือนะทุกคน แต่หาไม่เจอนะครับ มันไวมากนะครับทุกคน ไวมากไวจริงๆ เฮ้ย เสียงอะไรวะ เฮ้ย
อย่ายุ่งกับกู
ใครอะ ใครอะ เฮ้ย มึงหายไปไหนวะ เฮ้ย ทุกคน ตำล่ามัน มึงเป็นใครวะ ฮะ ทุกคนเห็นที่ผมเห็นหรือเปล่านะครับทุกคน เฮ้ย ทุกคนครับ ทุกคนเห็นที่ผมเห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่ผมเห็นจริงจังเลยนะ มันไวมาก มันไวจริงๆนะครับทุกคน เฮ้ย เป็น เฮ้ย มันเป็นใครวะ ออกมา แล้วได้แค่ทำเสียงเหรอวะ เป็นคนหรือเปล่าครับ หรือว่าเป็นคนบ้า ทุกคนครับ มันเงียบแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว ผมจะหาที่นอนเนาะ เดี๋ยวผมจะ คือว่าไม่รู้จะผูกเปลตรงไหนดีนะครับ เดี๋ยวผูกเปลตรงนี้เลยนะครับทุกคน นะตรงนี้น่าจะหมดแล้วครับ โอเค เดี๋ยวเรามาผูกเปลตรงกันตรงนี้เลยนะครับ เจอคนบ้าหรือว่าเจอผีกันแน่วะ ไม่รู้ว่าจะนอนตรงไหนดีแล้วฝนตกก็น่าจะเข้าร่ม ถ้าฝนไม่ตกก็ นอนตรงนี้แหละ สยองขวัญจริงๆอ่ะ อันนี้ ไม่รู้ว่าเป็นคนหรือว่าเป็นผีเนี่ย หรือว่าเป็นคนบ้าแน่เนี่ย ทุกคนครับ ก็ตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยก็ได้ผูกเปลเสร็จแล้วนะครับ ซึ่งผมเจอสถานการณ์แล้วก็ได้ยินสถานการณ์เมื่อกี้นะครับเต็มตาสองตาเลยนะครับทุกคนไม่รู้ว่าเป็นคนหรือว่าเป็นผีกันแน่นะครับไล่ไม่ทันเลยนะครับ มันไวมากมันไวจริงๆ คือแบบว่าผมไม่เจอ ของแบบนี้เลยนะครับคือแบบว่ามันไวจริงๆนะครับทุกคน ตอนนี้ลิ้นพันหมดแล้วนะครับ ก็ เราคืนนี้เราจะพิสูจน์ให้ได้นะครับว่าเป็นคนหรือว่าเป็นผีกันแน่นะครับเมื่อกี้เนี่ยผมได้เห็นหลังแล้วนะแต่ผมวิ่งตามนะวิ่งตามไม่ทันเลยมันหายไวมากนะครับทุกคน โอเคครับเดี๋ยวอีกระยะหนึ่งเนี่ย ผมเนี่ยก็จะ เข้านอนนะครับแต่ก่อนที่จะเข้านอนนะครับทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะนั่งรอดูสถานการณ์อีกระยะหนึ่งนะครับ ถ้าได้ยินนะครับก็จะอัปเดตนะครับแต่ถ้าไม่ได้ยินก็จะไม่อัปเดตนะครับจะเข้านอนเลยนะครับคืนนี้ผมว่าผมนอนน่าจะไม่หลับนะครับทุกคนเพราะว่า ได้ยินแบบนี้ ผมกลัวมากนะครับผมกลัวจริงๆ สิ่งที่ผมกลัวก็คือคนนะครับผมกลัวว่าจะมาทำร้ายเรามากกว่านะครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะ นี่แหละ เดี๋ยวผมเนี่ยจะ นั่งรอดูสถานการณ์แล้วนะครับทุกคน โอเคครับ ตอนนี้นะครับทุกคนบรรยากาศเนี่ยวังเวงมากๆเลยนะครับผมบอกได้เลย เสียงจิ้งหรีดเรไรเขียดกบพวกนี้ดังมากๆนะครับทุกคน สถานการณ์ตึงเครียดมากๆนะครับทุกคนแล้วก็ร้อนมาก ร้อนจริงๆนะครับ เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย ทุกคนครับเหมือนกับว่ามีคนเนี่ยอยู่บนหลังคาเอ้า มันเป็นไปได้ไงอ่ะ มันเป็นไปไม่ได้นะครับ ถ้าจะมีคนเนี่ยเดินอยู่บนหลังคานะครับทุกคน มันสักขนาดนี้นะครับทุกคน มันจะเป็นไปไม่ได้นะครับ เอ้า โอเคนะครับทุกคน เอ้าเฮ้ยอะไรอะ โอเคครับทุกคน ก็ เดี๋ยวผมจะนั่งรออีกระยะหนึ่งเนาะ ถ้ามีหรือไม่มีเนี่ยผมก็จะนอนแล้วนะครับเพราะว่า มันเสียเวลามากนะครับ กับการพักผ่อนนะครับทุกคน โอเคครับทุกคน เหนื่อยมาก
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ สวัสดียามเช้านะครับ ก็บรรยากาศเมื่อคืนนะทุกคนคือแบบว่าน่ากลัวแล้วก็วังเวงที่สุดนะครับ ซึ่งผมเองเนี่ยเกือบนอนไม่ได้ทั้งคืนเลยนะครับ ทุกคน เสียงก็แก๊กก็แก๊กนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเสียงผีหรือว่าเป็นเสียงคนกันแน่นะครับ อาจจะเป็นคนที่ คนบ้าหรือเปล่านะครับ ทุกคนมาแกล้งผมหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบนะครับ ซึ่งเมื่อคืนเนี่ยผมก็ได้เห็นเด็กนะ เด็กผู้ชายคนหนึ่งนะครับ ยืนหันหลังให้ผมนะระหว่างที่ผมเดินเข้าไปเนี่ย เขาก็ วิ่งเข้าไปหนีหายไปไหนก็ไม่รู้นะครับ ทุกคนมันไวมาก ไวสุดๆนะครับ ทุกคน แล้วก็ดังเมื่อคืนเกือบทั้งคืนเลยนะครับ แล้วก็นอนไม่หลับเกือบทั้งคืนเลยนะครับ ทุกคน ก็คือเช้าวันใหม่วันนี้ก็คงไม่มีอะไรมากนะครับ ผมก็จะรีบเก็บ เปลแล้วก็ ข้าวของนะครับ ทุกคนแล้วก็ หลังจากนั้นก็จะเดินทางกลับบ้านนะครับ แต่ก่อนที่จะเก็บเปล เก็บข้าวของนะครับ ผมเนี่ยก็จะตามเก็บภาพบรรยากาศตรงนี้ก่อน สักฉากสองฉากนะครับ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้ชมบรรยากาศณ สถานที่แห่งนี้นะครับ ทุกคนครับ โอเคครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะตามเก็บภาพบรรยากาศกันเลยนะครับ